ชุดมลายูนะคะ ถือว่าเป็นการแต่งกายของชาวไทยมุสลิมที่ได้รับความนิยมในพื้นที่ของ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ มีรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็ได้มีการสืบทอดมาตั้งแต่โบราณ และการแต่งกายด้วยชุดมลายูค่ะ สามารถให้สะท้อนเห็นถึงวิถีชีวิต แล้วก็วัฒนธรรมของท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี รายละเอียดในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
ชุดมลายูเป็นการแต่งกายของชาวไทยมุสลิมที่ได้รับความนิยมในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์และสืบทอดมาตั้งแต่โบราณ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากเครื่องแต่งกายของชาวมาเลเซียและอินโดนีเซีย โดยนำมาปรับใช้ตามหลักศาสนาอิสลาม ซึ่งผู้หญิงที่นับถือศาสนาอิสลามจะสวมใส่ฮิญาบเพื่อปกปิดเส้นผม และชุดที่สวมใส่จะเน้นความเรียบร้อย สามารถปกปิดร่างกายได้มิดชิด ส่วนผู้ชายจะนิยมใส่หมวกที่เรียกว่ากะปิยะหรือซอเกาะ เพื่อใช้ในการประกอบพิธีทางศาสนาและใช้ในชีวิตประจำวัน ค่ะและชุดที่ดิฉันใส่อยู่นะคะ เรียกว่าชุดมินิกูรงโมเดิร์นนะคะ ซึ่งเป็นชุดที่สาวๆมลายูมุสลิมในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นิยมใส่ในปีนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าชุดมลายูนะคะ มีความหลากหลาย มีสีสันที่สวยงาม และมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นค่ะ ทัศนียะฮะอีโซเจ้าของร้านนูรุลอีมานเอ็กซ์คลูซีฟกล่าวว่าตนเองเป็นคนที่ชอบแต่งตัวและชื่นชอบวัฒนธรรมมลายู เพราะชุดมลายูมีความสวยงาม หลากสีสันหลายสไตล์ สามารถสวมใส่ได้หลายโอกาส ที่สำคัญคือต้องปกปิดร่างกายของเราได้อย่างมิดชิดตามหลักศาสนาอิสลาม
ชอบในความเป็นวัฒนธรรมความเป็นมลายู แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจทำให้เรารู้สึกอยากจะเปิดร้าน อยากจะให้หลายๆคนได้สวมใส่ชุดมลายูที่เราสามารถออกแบบ รู้สึกดีใจแล้วก็มีความสุขที่ได้เห็นหนุ่มสาว ปัจจุบันนี้ได้เห็นความสำคัญถึงชุดของวัฒนธรรมของสามจังหวัดเรามากขึ้น พยายามที่ว่าจะตอบโจทย์ให้กับกลุ่มวัยรุ่นให้เขาได้รู้สึกอยากจะใส่ในแนวที่ว่ารุ่นใหม่มากขึ้น
ร้านนูรุลอีมานเอ็กซ์คลูซีฟเป็นร้านที่ได้รับความนิยมของชาวไทยมุสลิมในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งในช่วงเดือนรอมฎอนแบบนี้จะมีลูกค้าออกมาซื้อชุดมลายูกันเป็นจำนวนมาก เพื่อเตรียมใส่ต้อนรับเทศกาลวันฮารีรายอ หรือวันอีดิลฟิตรีที่จะมาถึงนี้
ค่ะมาจากรามันค่ะ เป็นลูกค้าประจำที่นี่ค่ะ ทุกๆปีก็จะมาซื้อผ้าร้านนี้ มาซื้อผ้าคลุม เพราะว่าเป็นผ้าสวยและก็เป็นทรงง่ายค่ะ เทศกาลวันรายอหรือว่าถ้าเป็นเพื่อนเจ้าสาวก็จะมาสั่งที่นี่ค่ะ ก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆมาอุดหนุน ถ้าอยากจะอนุรักษ์วัฒนธรรมมลายู ก็แนะนำร้านนี้เลยค่ะ
การแต่งกายด้วยชุดมลายูสะท้อนวิถีชีวิตและวัฒนธรรมในท้องถิ่น ปัจจุบันเยาวชนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เข้ามามีบทบาท และฟื้นฟูในการอนุรักษ์ชุดมลายู พร้อมยังส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้แต่งกายชุดมลายูในโอกาสต่างๆ เพื่อสืบสานให้ชุดมลายูเป็นอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่คงอยู่ใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดยะลา